หมอดังเผยเอสกันตพงศ์ป่วยเป็นอะไร อาการแบบนี้ค่อนข้างชัด นายแพทย์ธนี ธนียวัน อาจารย์หมอวิเคราะห์อาการป่วยของพระเอกดังเอสกันตพงศ์หลังวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ จนต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและดูอาการวันต่อวัน ซึ่งคริสติน่าภรรยาของเอสได้ออกมาเผยเกี่ยวกับอาการป่วยของสามีว่า ตอนที่วูบหมดสติไปนั้น เอสหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน มีการทำ ซี พี อาร์ จนกลับมาได้ ขณะทางแพทย์ระบุว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบ โดยช่อง YouTube ของนายแพทย์ธนีระบุว่า คนที่ไม่มีอาการอะไรมาก่อน อายุ สามสิบหก แล้วจู่ๆหัวใจเต้นผิดปกติ ที่วูบหมดสติ หมอคิดว่าต้องเป็นการเต้นผิดปกติของหัวใจ น่าจะเป็นหัวใจห้องล่างเต้นเร็วผิดปกติ ทำให้เลือดไม่สามารถบีบออกไปได้ เลือดค้างหัวใจไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะอื่นๆได้ โดยเฉพาะสมองจึงเกิดอาการหมดสติขึ้น ในการช่วยเหลือชีวิต นอกจากการปั๊มหัวใจเพื่อให้มีเลือดไปเลี้ยงสมองได้ จะต้องมีการช็อตไฟฟ้า เพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นด้วยจังหวะปกติ แล้วทำไมจู่ๆหัวใจเต้นผิดปกติได้ เกิดได้ด้วยสาเหตุหลายๆอย่าง มีทั้งที่เป็นมาแต่กำเนิดแต่ไม่รู้ตัว แล้วมาเกิดอาการตอนอายุช่วงนี้ และยังมีสาเหตุอื่นอีก หมอได้ยินว่าหัวใจอักเสบ ซึ่งที่เกิดบ่อยสุด เกิดจากไวรัส เช่นไข้หวัดใหญ่และไวรัสอื่นๆ ถ้าเกิดจากไวรัสจะมีอาการนำมาก่อน แต่คนอาจไม่รู้ตัว เช่น รู้สึกเพลียๆ เจ็บแน่นหน้าอก แต่เป็นไม่มาก บางคนอาจคิดว่าเพราะทำงานเหนื่อยเกินไป บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน พวกนี้เป็นอาการนำของไวรัสที่ทำให้เกิดหัวใจอักเสบได้ แต่มันบอกลำบากมาก เพราะมันเหมือนแค่เรารู้สึกว่าเหนื่อยธรรมดา แล้วจู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้นมา คนสงสัยว่าเกิดจากวัคซีนโควิดหรือเปล่า คือวัคซีนโควิดที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ ไม่ได้เกิดหลังฉีดวัคซีนนานขนาดนี้ หมอไม่แน่ใจว่าคุณเอสฉีดวัคซีนไปเมื่อไหร่ แต่เท่าที่ได้ยินข่าวน่าจะฉีดไปนานมากๆแล้ว เรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะเกิดขึ้นได้หลังฉีดวัคซีนไม่เกินหกสัปดาห์ และเท่าที่มีรายงานชัดเจน ไม่มีเคสไหนที่อาการหนักถึงขั้นเสียชีวิต จึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยว เมื่อมาถึงหมอ ระหว่างทางจะต้องมีการปั๊มหัวใจ ซึ่งทำให้มีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหัวใจได้ และหัวใจจะมีการปล่อยเอนไซม์ออกมาจากหัวใจ ซึ่งบางครั้งเราใช้บอกว่าหัวใจมีปัญหา มีการอักเสบ แต่มันไม่สามารถบอกได้ว่าเอนไซม์ออกมาเพราะเราปั๊มหัวใจ หรือมันมีอาการอักเสบอยู่ตั้งแต่แรก ซึ่งส่วนตัวหมอไม่มีข้อมูล จึงไม่สามารถบอกได้ว่าอักเสบจริงหรือไม่ ถ้าจริงอาจจะมีไวรัสเข้าไปติดในหัวใจก่อน อย่างโควิดไวรัสก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้มากกว่าตัววัคซีนอีก ถ้ามันอักเสบก็อาจจะมีค่าการอักเสบในเลือดสูงขึ้น ก็จะตรวจค่าต่างๆที่พอบอกได้ว่ามีการอักเสบของหัวใจและทั่วร่างกาย ซึ่งก็ต้องใช้ร่วมกับเอนไซม์ที่ออกมาจากหัวใจในการบอก แต่เอนไซม์ก็อาจจะออกมาจากการปั๊มได้ จึงไม่สามารถวิเคราะห์ได้ไปมากกว่านี้ เนื่องจากไม่มีข้อมูล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ